โอเคครับผมวิธีการนะครับในการออก รายการสินค้านะครับที่มากกว่า 1 รายการกับชื่อลูกค้า 1 คนนะครับ สมมตินะครับสมมติ วิธีการนะครับให้โอเคโดยเบื้องต้นเลย ต้องใส่ Data Value ในชีตเนี้ยให้ครบก่อนนะครับ ซึ่งตอนที่ผมใส่ไว้เนี่ยคือมันเป็นข้อมูลพื้นฐานครบแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเอาไปใช้ในส่วนของพวก drop down list drop down list คืออะไรก็คือไอ้พวกที่เป็นอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเขาเรียก drop down list นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดใส่ข้อมูล data value ครบแล้ว เราจะทำบิลแล้วโอเค สมมุติลูกค้า ออเดอร์แล้วนะครับ ถามว่าทำยังไงนะครับ โอเค สมมุติว่าวันนี้วันที่ 21 แล้วกันนะครับสมมุติลูกค้าท่านนี้นะครับ มีเป็นคุณแสนสุข 3 นะครับสมมุติผมใส่เป็นแสนสุข 3 แสนสุขสุขสัน3นะครับinvoice กับรหัสลูกค้าจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่บางที่ก็ไม่ใส่แต่เผอิญผมใส่ให้เพราะว่า มีบางที่เนี่ยใช้นะครับ ถ้าเกิดเราคลิกไปแล้วเนี่ยแล้วไม่มีสูตรด้านบนเนี่ย พี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับโอเค สมมุติ invoice 4 หมดนะครับ สมมุติเขาทำ2รายการ2รายการนะครับ หมายความว่ามี 1 ชื่อ 2 รายการ นะครับทีนี้ สมมุติเขาซื้อสินค้า 02 ไป กับ 03 ไปผมเลือก 02 03 เนาะ จำนวนนะครับ ถามว่าจำนวนเป็นเท่าไหร่นะครับ จำนวนสมมุติเขาซื้อไป 1 ชิ้น กับ 1 ชิ้นนะครับ นะครับ ส่วนลดไม่มีสมมุตินะครับ สมมุติผมใส่ข้อมูลอยู่เท่านี้ ข้างล่างไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะจริงๆมันคือการก๊อปลงมาได้นะครับ มันคือการก๊อปลงมาได้ นะครับ มันคือการก๊อปลงมาได้เลยนะครับ ทีนี้ ต้นทุนพี่จะใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับของสินค้าชิ้นนั้นเพิ่มเติมเข้าไปแล้วแต่นะครับ ทีนี้ สมมุติเรา scope อยู่ที่เท่านี้ก่อนนะครับ วันที่ 21 มีนานะครับ คุณแสนสุขสุขสัน3 invoice 04 นะครับ รหัสลูกค้า A004 ซื้อไป 2 รายการคือ 2 กับ 3 จำนวน 1 ชิ้นนะครับ ชิ้นหน่วยละเท่านี้นะครับนะครับ หน่วยละเท่านี้นะครับ โอเค ทีนี้สมมุติท่านจะมาทำบิล นะครับ ให้มาที่หน้าข้อมูลทำบิลนะครับข้อมูลทำบิลปั๊บ จะมีนายสุขแสนสุขสุขสัน3แล้วเห็นไหมครับ นะครับทีนี้เบอร์โทรเลยยังไม่ได้ใส่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเบอร์โทรมี ขออนุญาตกลับไปที่เบอร์บันทึกออเดอร์ลูกค้านะครับ สมมุติลูกค้าท่านนี้นะครับเบอร์โทรนะครับ เป็น เบอร์โทร ด้านหลังๆเนี่ยจะด้านขวาสุดเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกขนส่งแล้วนะครับ นี่ครับอยู่นี่ครับ สมมุตินะครับ สมมติผมขออนุญาตก๊อปวางเลยนะครับโอเค สมมุติเป็นที่อยู่ตามนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือมาที่ข้อมูลทำบิลนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์เบอร์โทรที่อยู่ครบแล้ว จริงๆมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีด้วยนะครับ ซึ่งเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ก็จะอยู่ อยู่ด้านท้ายนะครับสมมุติเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเป็นอันนี้เนาะนะครับที่ผมเพิ่มเข้ามาล็อกเนี่ยเหตุผลเพราะว่าบางทีถ้าเกิดไปแทรกผิดอันสูตรก็จะเพี้ยนนะครับ ทีนี้ ตรงเนี้ยสังเกตไหมครับพอเราเลือกนายแสนสุขสุขสันต์3สมมุตินะครับเลือกแสนสุขสุขสันต์3ปั๊บข้อมูลจะถูกขึ้นมาหมดแล้วทีนี้เราจะทำบิล1บิลต่อ1ใบนะครับ ไม่ทราบอะไรเราต้องเข้ามาทำในข้อมูลทำบิลหน้านี้ถัดมาให้มาที่ใบแจ้งหนี้หลักซึ่งพี่สามารถไปเปลี่ยน โลโก้ชื่อบริษัททุกอย่างได้หมดเลยครับเห็นไหมครับข้อมูลนายแสนสุขสุขสันต์3ที่อยู่ทุกอย่างมาครบและอินวอยซ์และรหัสลูกค้าเลขที่เอกสารวันที่ออกเอกสารตอนนี้ที่ผมเขียน fix ไว้เลยคือเป็นอะไรครับ จะเป็นในส่วนของ วันนั้นๆนะครับก็คือเป็น today นั่นเองก็คือวันนี้วันที่18นะครับ เมื่อเป็นวันที่18แล้วพนักงานขายเราสามารถเลือกได้นะครับ พนักงานขายเราสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งพนักงานขาย นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็น drop down list นะครับสามารถเลือกได้เหมือนกันเซตข้อมูลที่เป็น drop down list เนี่ยถ้าคิด ให้แบบให้ง่ายนะครับอะไรที่เป็น drop down list จะอยู่ใน data value ทั้งหมดโอเคไหมครับจะอยู่ในแถวๆนี้ทั้งหมดเลยเห็นไหม นะครับ กลับมาใหม่กลับมาใหม่ โอเคทีนี้ประเด็นเขาซื้อ2รายการใช่ไหมครับเมื่อกี้เขาซื้ออะไรครับ2กับ3เนาะเราก็มาเลือกในตอนออกบิลเนี่ยเป็นรายการ2กับรายการ3นะครับ นะครับเขาเลือกจำนวนเท่าไหร่ครับ1ชิ้นกับ1ชิ้น รวมข้อมูลใน2แถวบน นี่ครับออกมาแล้วครับ500บาท อันนี้ผมยกตัวอย่างไปในส่วนของ VAT นะครับถ้าไม่มี VAT มันก็จะตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับทีนี้ถามว่าเอาแล้วปริ้นยังไงลำดับที่3ถึง11มันยังมีตัวเลขให้ลากคลุมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวแค่นี้เองครับตอนนี้ข้อมูลทำบิลถูกต้องครับ2บวก300เป็น500 VAT อีก35บาท ที่เหลือก็ ออกบิลได้แล้วครับวิธีการปริ้นก็คือกด Ctrl P หรือ อันนี้ก็คือสั่งปริ้นได้เลยนะครับถ้าพี่มีปริ้น ให้กดไฟล์ด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็กดเซฟเป็น PDF ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแต่ถ้าจะปริ้นเลยก็กด ไฟล์นะครับแล้วก็มีปริ้นนี่ครับหรือกด Ctrl ที่คีย์บอร์ด Ctrl P ก็ได้จะขึ้นมาหน้าเดียวกันแล้วก็กดสั่งปริ้นครับเพียงเท่านี้ครับพี่ก็ได้บิลในใบแจ้งหนี้หลัก โอเคครับ เพียงเท่านี้พี่ก็จะปริ้นออกมาได้แล้วนะครับ ทีนี้ ในส่วนของใบเสนอราคาผมทำอิสระให้นะครับ ซึ่งมันจะลิงก์เฉพาะในส่วนของรหัสลูกค้าเลขที่เอกสารวันออกบิลต่างๆเนี่ยนะครับ ที่มันยังลิงก์อยู่นะครับ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยพี่ต้องมาเลือกเองหรือพี่จะ Copy จากตรงนี้มาวางตรงนี้เลยก็ได้แล้วแต่นะครับ ซึ่งผมเคยเขียนสูตรไว้บางทีคือบางที่ก็อยากลิงก์บางที่ก็ไม่อยากลิงก์ซึ่งผมไม่อยากกระจายหลายไฟล์นะครับ ไม่งั้นผม support ในส่วนนี้ก็จะมีหลายไฟล์ทำให้บางทีมันเยอะเกินนะครับ แล้วก็ใบเสร็จรับเงินนะครับ สามารถใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไปได้นะครับ ใบเสร็จอย่างย่อนะครับ อันนี้ก็ย่อจริงๆครับ พี่สามารถมาเลือกออกใบเสร็จได้เลยนะครับ นะครับ ใบสำคัญจ่าย ใบหักหน้าที่จ่ายทำด้านขนส่งมีครบหมดนะครับด้านขนส่งเนี่ยครับ พี่ก็สามารถมาเลือกทำบิลได้นะครับ แต่หลักๆเลย ถ้าเกิดจะเป็นใบแจ้งหนี้หลักให้มาใช้ในส่วนของข้อมูลทำบิลตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ขึ้นอยู่กับทางปรับ ทางพี่หรือว่าทาง พี่ต่างที่ ได้ซื้อไปนะครับ ก็สามารถปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับ ซึ่งหลักๆที่ผมใช้โดยทั้งหมดเป็น Excel พื้นฐานทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้เขียนเป็นโปรแกรมซ้อนเข้าไปข้างในเพื่อความง่ายต่อการแก้ไข แล้วก็ User ที่ใช้เนี่ย จะไม่ได้เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ที่แบบโอ้โหต้องมาเป็น advance มากมายนะครับ ทั้งหมดโดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ลองทำดูกันก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ